ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก เดือนที่สี่ ในหัวข้อเรื่อง ทุกคนเหมาะที่จะให้พระอาจารย์ใช้ ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด โรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบหก เมื่อคุณศึกษาพระคัมภีร์ คุณจะพบว่ากลยุทธ์บางอย่างในการประกาศนำดวงวิญญาณที่เราสนับสนุนบ่อยครั้ง อาจใช้ได้ผลในทางทฤษฎีเท่านั้น และไม่ได้ผลในทางปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจกล่าวว่านายธนาคารควรเข้าถึงโลกของนายธนาคารด้วยข่าวประเสริฐ หรือผู้พิพากษาควรเป็นพยานกับผู้พิพากษาคนอื่นๆเป็นต้น แม้ว่านั่นจะเป็นกลยุทธ์ที่ดี เราควรจำไว้เสมอว่าทุกคนที่จะให้พระอาจารย์ใช้ หมายความว่าทุกคนสามารถเข้าถึงใครก็ได้ด้วยข่าวประเสริฐ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกรเพื่อนำวิศวกรมาถึงพระคริสต์ นั่นไม่ใช่วิธีที่พระคำของพระเจ้าแพร่ขยาย เราทุกคนต้องมีความคิดว่าเราเป็นมิชชันนารี วงเล็บ ตัวแทนแห่งความรอดของพระผู้เป็นเจ้าทุกที่ที่เราอยู่ และด้วยเหตุนี้จึงเป็นพยานกับทุกคนที่เราพบ จงพิจารณาถึงความรอดของนาอามาน แม่ทัพที่น่านับถือ ซึ่งเป็นโรคเรื้อน หลายคนมีบทบาทที่สำคัญมากในการเป็นพยานต่อเขา โดยเฉพาะสาวใช้อิสราเอล สาวใช้เริ่มต้นกับภรรยาของนายพล เธอประกาศกับเธอว่า ฉันอยากให้เจ้านายไปพบผู้เผยพระวจนะ ซึ่งอยู่ในสมาเรีย แล้วท่านจะได้รับการรักษาโรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หาย สองพงศ์กษัตริย์บทที่ห้าข้อที่สาม ผู้หญิงคนนั้นเชื่อ และนั่นคือสาเหตุที่เรื่องไปถึงกษัตริย์แห่งซีเรีย และผลที่ได้คือการรักษาและการกลับใจอย่างอัศจรรย์ของนาอามาน จงใช้ประโยชน์จากตำแหน่งของคุณ ไม่ว่าพระเจ้าจะวางคุณไว้ที่ใด และประกาศข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญ มีคนที่พระเจ้าได้กำหนดไว้จากสวรรค์ว่า คุณจะเป็นคนที่เข้าถึงพวกเขา และพระองค์ทรงวางตำแหน่งคุณไว้ตามนั้น อาจเป็นนักการเมือง ผู้ประกอบการ อาจารย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อื่นๆ พระเจ้าได้เชื่อมต่อกับพวกเขาในลักษณะที่มีเพียงคุณเท่านั้น ที่สามารถพูดคุยกับพวกเขาเกี่ยวกับพระเยซูได้ คนรวยมีสถานที่ที่พวกเขาไปกิน สั่งของชำ หรืออุปกรณ์อื่นๆ ถ้าคุณทำงานในสถานที่ดังกล่าว หรือเป็นคนส่งของ จงใช้โอกาสนี้เพื่อบอกพวกเขาเกี่ยวกับพระเยซู ถ้าคุณเป็นบริกรหรือพ่อบ้านในร้านอาหารหรูหราสำหรับคนรวยเท่านั้น หลังจากดูแลพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าพวกเขาให้ทิปแก่คุณ จงบอกพวกเขาว่า ท่านครับ ฉันมีบางอย่างจะให้แก่ท่านด้วย แล้วให้หนังสือพระวจนะแห่งความจริงแก่พวกเขา ร้านอาหารนั้นอาจเป็นสถานที่และโอกาสเดียวที่คนเหล่านั้นอาจได้รับข่าวประเสริฐ ให้เราใช้ประโยชน์จากโอกาสของเรา และนำข่าวประเสริฐไปถึงทุกคน ข่าวสารของเราในพระคริสต์เป็นความจริง และเป็นของทุกคน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาในสวรรค์ที่รัก ขอบพระคุณที่ทำให้ข้าพระองค์ มีประสิทธิผล ในพันธกิจเรื่องการคืนดี ข้าพระองค์ เป็นทูตและคนต้นเรือน แห่งความล้ำลึกของพระคริสต์ และเป็นทหาร ในกองทัพของพระคริสต์ ข้าพระองค์ยังคงต่อสู้ อย่างเข้มแข็ง ในการนำพระคำของพระเจ้า ไปสู่ผู้ที่อยู่ในโลกของข้าพระองค์ สัมผัสพวกเขา ด้วยความรัก ของพระคริสต์ และพระสิริ แห่งพระคุณของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์